เจอกันอีกแล้วนะครับลูกค้ากับทางร้านของเรานะทางร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองรุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะกางเกงยีนลีวายมือสองตัวนี้นะครับรุ่นห้าศูนย์หนึ่งมือสองตัวนี้ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสี่นะฮะขนาดวัดจริง เอว สามสิบสองยาวทั้งตัวสี่สิบสองปลายขาแปดนิ้วนะครับลูกค้าตรงไซส์ท่านไหนนะฮะ <coughs> อ่าเป็นงานประเทศตุรกีนะฮะราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะฮะเป็นกางเกงเสมือนใหม่นะครับลูกค้าตรงไซส์ท่านไหนนะครับติดต่อสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้านั่นเองนะครับลูกค้าทุกคนอย่าลืมนะครับอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อคือพิมพ์ชื่อช่องนะชื่อช่องยอดชายดีพลงามชื่อช่องกับชื่อผมเป็นชื่อเดียวกันหรือติดต่อ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ได้เลยครับ กางเกงตัวนี้นะครับสีตามคลิปเลยนะฮะจะเป็นงานรีวายเป็นงานแท้แน่นอนนะครับลูกค้า จะเป็นงานแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทางร้านเราขายแต่ของแท้นะครับลูกค้า สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสี่ นะครับป้ายเป็นป้ายประเกนนะฮะแล้วก็เรดแท็บนะฮะยังใหม่กริบเลยนะฮะ เป็นกางเกงกึ่งเสมือนใหม่นะผ่านการใช้งานไม่เกินสองครั้งครับกางเกงตัวนี้ไม่ผ่านน้ำไม่เกินสองครั้งนะฮะ งานปลายขานะจะเป็นงานปลายขาเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะลูกค้าจะเป็นงานเย็บแบบด้ายเดี่ยวตะเข็บนะฮะ จะเป็นตะเข็บโค้งขาวนะฮะไม่ได้เปิดนะฮะตัวนี้จะเป็นตะเข็บสีเดียวกันกับกางเกงนะฮะตะเข็บอยู่ครบนะฮะเนี่ยนะฮะ จะเป็นตะเข็บโค้งขาวจะเป็นสีเดียวกันกับกางเกงนะครับลูกค้า ทางร้านของเราก็จะนำกางเกงยีนลีวายที่คุณภาพดีๆมาให้ลูกค้าได้เลือกชมเลือกซื้อนะฮะ ลูกค้าไม่ซื้อไม่ว่าไม่ไม่ไม่ว่ากันนะครับให้ลูกค้าชมให้ถูกใจตัวไหนแล้วค่อยกิ้งกลางเข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับกางเกงตัวไหนราคาเท่าไหร่ลูกค้าต้องการจะดูตัวไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามกับทางแอดมินผมได้นะฮะว่ากางเกงตัวนั้นที่ลูกค้าต้องการดูยังอยู่ไหมหรือว่าขายไปแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับที่ร้านเรานะฮะก็จะมี แต่กางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะครับให้ลูกค้าได้เลือกดูเลือกชมนะครับ เลือกซื้อนะฮะ ซึ่งเป็นกางเกงเกรด เอ ขึ้นไปผมบอกได้เลยว่ากางเกงเกรดสภาพที่ร้านขายไม่มีตามตลาดนัดทั่วไปแน่นอนครับผมเพราะว่าจะเป็นกระสอบคนละเกรดกันนะครับที่ขายนะฮะถ้าตามตลาดนัดทั่วไปก็จะเป็นตัวละสองสามร้อยสามสี่ร้อยใช่ไหมฮะโดยส่วนใหญ่นะฮะก็จะเป็นคนละเกรดกันนะฮะซึ่ง กางเกงสภาพอย่างนี้จะไม่มีตามอย่างนั้นนะครับอันนี้ผมไม่ได้ พูดให้คิดไปอย่างอื่นใดนะฮะก็คือว่า พูดตามความเป็นจริงนะฮะกางเกงที่ร้านเรานะฮะก็จะเป็นคุณภาพเกรด A ขึ้นไปนะครับลูกค้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาแอดมินผมแล้วก็ขอดูภาพนิ่งเสียก่อนฮะ คือการดูภาพนิ่งเนี่ยการดูภาพนิ่งกับดูภาพวิดีโอเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ดูภาพนิ่งอาจจะชัดเจนกว่าภาพวิดีโอนะครับเพราะภาพวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวถูกไหมฮะบางทีการโฟกัสของกล้องนี่ก็อาจจะเพี้ยนไปบ้างนิดหน่อยนะฮะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับฉากของกล้องหรือการปรับเลนส์สีของกล้องนะฮะแต่ทางร้านเราท่านได้ปรับสีและแสงนะครับ ให้ดูเสมือนจริงที่สุดแล้วนะครับ กับการทำคลิปนะฮะคลิปวิดีโอแบบนี้ฮะทั้งนี้ทั้งนั้นทางร้านเรายังมีภาพนิ่งที่อยู่กับแสงธรรมชาติภายนอกให้ลูกค้าได้ดูเพื่อให้เกิดความสมจริง ประกอบการตัดสินใจการสั่งซื้อกางเกงยีนลีวายกับทางร้านของเรานะครับ อย่าลืมนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงยีนลีวายเนี่ยพิมพ์ชื่อช่องยอดชายดีพลงามเข้ามา แล้วก็จิ้มไปที่คำว่าวิดีโอนะฮะแล้วภาพคลิปวิดีโอต่างๆ ก็จะขึ้นมาลูกค้าสามารถเลื่อนดูได้เลย ชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนสอบถามเข้ามาที่แอดมินเราได้นะฮะที่เบอร์โทรสองศูนย์เก้าหก หนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าสองห้านะครับ แล้วก็ขอดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ